อย่าลืมดูแลร่างกาย จินซาน่าสมสกัดชนิดแคปซูล สร้างเสริมกำลังของร่างกาย ในสภาวะอ่อนเพลียและระยะพักฟื้น
ค่ะกลับมาติดตามกันต่อในช่วงนี้นะคะเมื่อสักครู่ที่บอกไว้นะคะว่าเครื่องมือเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการแจ้งเตือนภัยเรื่องของดินถล่มนะคะว่าตอนนี้เริ่มมีการใช้จริงอย่างไรแล้วก็วิธีการทำงานของเขาเนี่ยนะคะจะช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังประสบภัยยังไงได้บ้างนะคะอาจารย์คะเครื่องมือเหล่านี้เห็นบอกว่าลงพื้นที่ไปติดตั้งบ้างแล้วเหมือนกันนะคะอย่างเช่นที่บ้านห้วยน้ำแก้วอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ก็ไปติดตั้งมาแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คือพื้นที่นี้เนี่ยนะครับเคยเป็นพื้นที่ประสบเหตุเมื่อปีที่แล้วนะครับภูเขาอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็น้ำป่าไหลหลากกับดินโคลนเนี่ยก็มาทับหมู่บ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ค่ะ
นะครับแต่นี้เราก็มาคิดในฐานะนักวิจัยว่าระบบอะไรที่จะเตือนภัยชาวบ้านได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องรอจากส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับ แล้วเตือนภัยแบบเรียกว่ามาแล้วแน่ๆจริงๆนะฮะไม่ต้องมีการตัดสินใจแล้วว่าว่าจะต้องหนีหรือไม่หนี
อ๋อค่ะ
นะเราก็เลยคิดระบบนะฮะซึ่งเอาโซ่เนี่ยนะครับหรือสลิงเนี่ยไปขวางลำน้ำไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ติดไปแล้วนะครับการขวางลำน้ำไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงโซ่เนี่ยเราจะมีไปติดอยู่กับตัวเซ็นเซอร์ของเรา
อืมค่ะ
เมื่อมีน้ำป่ามาเมื่อมีหินหรือต้นไม้พังลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะมาขวางโซ่เนี่ยจะมาขวางกับพวกหินพวกนั้น
ค่ะ
ก็กระตุก กระตุกก็ร้อง
อืม ก็จะเกิดเสียงดังขึ้นใช่ไหมคะ
อ่า อันนั้นเป็น step ที่หนึ่งเป็นเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าร้องปุ๊บเนี่ยชาวบ้านไม่ต้องไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะหนีหรือไม่หนีคือหนีอย่างเดียว
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อแค่ดังแค่จุดแรกก็ควรจะหนีเลยเหรอคะบางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของดินไหลลงมาอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่าคะ
และตัวนี้ถือว่าถือว่าค่อนข้างจะแน่ใจแล้วว่าเวลาเราติดเราก็จะมีวิธีการติด
ค่ะ อืม
ที่ทำให้แน่ใจได้ว่ามันจะเกิดการไหลไหลป่าบ่าของน้ำมาจริงๆนะครับก็คือเช่นไม่ไม่ได้ไปติดอยู่ติดลำธารเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ก็ยกให้มันสูงขึ้นมาหน่อยจะต้องมีต้นไม้หรือหินที่มาใหญ่ขนาดมากพอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับที่จะทำให้มันกระตุกนะฮะเพราะฉะนั้นพอตัวนี้กระตุกปุ๊บเนี่ย ปัญหาต่อไปคือเราจะส่งสัญญาณ จากในป่าเนี่ยออกมายังไง
ค่ะ
เราคงไม่เอาตัวโซ่ตัวนี้มาติดอยู่หน้าหมู่บ้านตรงนี้เพราะว่าก็จะหนีกันไม่ทัน
อ๋อค่ะ ใช่ใช่แต่ว่าอาจารย์นิดนึงค่ะว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเอ่อมีน้ำป่าไหลหลากมามีดินโคลนถล่มถ้ามันไม่ใช่หินแต่เป็นตัวอื่นมันจะทำให้เซ็นเซอร์นี่ก็ดังเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่าเป็นหินเป็นต้นไม้นะครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าคะ อะไรก็อะไรก็ตามใช่ไหมคะที่มันไหลลงมา
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับใช้แรงประมาณแค่สามสิบกิโล
ค่ะ อืม
นะในการที่ดันสามสิบกิโลกรัมเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็กระตุกทำให้เซ็นเซอร์ร้อง
อ๋อ ค่ะ
โซ่อาจจะไม่ต้องขาดก็ได้หรือขาดก็ได้
อืม
นะถ้าแรงจนขาดยังไงก็ร้องอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้คือระบบที่เราทำ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดแค่กระตุกเนี่ยร้องแน่
ร้องแน่นอนนะครับแต่นี้จากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดเราจะทำตรงนี้มาทำหน้าหมู่บ้านเนี่ยไม่ทัน
ค่ะ อืม
ก็คำนวณว่าความเร็วของการไหลของพวกน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเนี่ยมันจะมีความเร็วเท่าไหร่เราก็ถอยเข้าไป นะประมาณหนึ่งกิโลกว่า
ค่ะ
จากหมู่บ้านเนี่ยยังพอหนีทัน
อืม
นะประมาณหนึ่งกิโลกว่านะครับเราก็ไปติดตั้งตรงนี้ แต่นี้ปัญหาปัญหาหลักๆคืออันนี้ถูกต้องแล้วคือไปติดตั้งบริเวณต้นน้ำที่เป็นแหล่งกำเนิดดินถล่มอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาคือแล้วจะส่งสัญญาณออกมาอย่างไร
ค่ะ
เพราะปกติการส่งสัญญาณเนี่ยเราต้องอาศัยสัญญาณโทรศัพท์
อืมใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ไม่มี ในหมู่บ้านมีแต่ว่าในภูเขาไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราใช้วิธีส่งสัญญาณวิทยุ ทยอยออกมาหรือเรียกว่าทอยออกมา
อืม
นะครับนะฮะเราจะมีตัวรับสัญญาณเป็นทอดๆแล้วก็ค่อยๆทอยออกมายังหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วใครจะเป็นคนส่งล่ะคะ ใครจะเป็นคนที่อยู่ในต้นกำเนิดของของเสียงที่มันจะดังขึ้นมา
อัตโนมัติครับ
อัตโนมัติเลยอะคะค่ะ
ครับหลังจากที่ตัวนี้กระตุกปุ๊บนะฮะสัญญาณจะถูกส่งออกมานะฮะแบบอัตโนมัติแล้วก็มาถึงตัวที่หมู่บ้านซึ่งจะมีตัวส่งสัญญาณใหญ่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
คอยส่งสัญญาณไปทั่วหมู่บ้าน
อืม
นะครับพวกระบบพวกนี้เนี่ยจะต้องเป็นระบบที่ใช้ พลังแสงอาทิตย์ทั้งหมดเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็
ค่ะ
ตัวตัวที่เป็นตัวทอยสัญญาณเนี่ยก็ต้องใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด
อ๋อค่ะ
แต่นี่ข้อดีก็คือว่าซึ่งผมปลื้มใจมากก็คือว่าชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาช่วยกันในการเอาแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้เอง
อ๋อ ค่ะ ซึ่งก็คือข้างหลังนี้หรือเปล่าคะ
อ่าข้างหลังนี้ข้างหลังนี้จะเป็นตัวต่อนะครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ จะเป็นตัวต่ออันนี้คือเป็นอันนี้อาจารย์พูดถึงตัวแรกอยู่เลยใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นตัวต่อ ตัวแรกอยู่
ตัวแรกก็คือตัวสัญญาณอันแรกๆอันแรกนี้
นะฮะ ตัว อ่าตัวตัวเป็นโซ่นะฮะโซ่ขวางลำน้ำนะครับ
อ๋อค่ะ และที่บอกว่าแบตเตอรี่คือจะเป็นอันไหนคะ
เป็นทั้งตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นทั้งตัวซึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณทอยกัน
ค่ะ
นะซึ่งซึ่งในนี้ผมไม่ได้มีไม่ได้มีมาแสดงนะครับแต่นี้เมื่อเมื่อเข้ามาสู่บริเวณนี้แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้คล้ายๆจะคล้ายๆอันนี้ไหมคะ
อาจจะคล้ายๆกันนะครับนะฮะ
คล้ายๆกันอืม
เมื่อเข้ามาสู่บริเวณซึ่งซึ่งน่าจะเป็นจุดแรกที่หมู่บ้านรับสัญญาณได้แล้ว
ค่ะ
เราก็มาเข้าสู่ระบบที่สอง
อ๋อค่ะ
นะครับ
ก็อันนี้คือส่งจากที่เป็นต้นกำเนิดเลยนะคะ
อยู่ในภูเขาใช่ใช่ใช่
บนภูเขาส่งมายังที่หมู่บ้าน
ใช่ครับ
อันนี้คือส่งสัญญาณมาแล้ว ดังมาแล้ว
ส่งสัญญาณส่งสัญญาณเป็นเป็นคลื่นวิทยุมา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ดังก็ได้นะฮะคือหมายถึงว่าตัวต้นกำเนิดไม่ต้องดังเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มันมันคงไม่มี พวกสัตว์ป่าไปได้ยินอะไรเงี้ยนะครับก็
อ๋อค่ะ
เราก็คงจะส่งสัญญาณครั้งแรกเลยเนี่ยมาที่ตู้นี้
อ๋อ ค่ะ
ตู้นี้จะเป็นตู้แรกที่รับสัญญาณมาจากภูเขาจากป่า
อืม ค่ะ
นะครับตู้นี้นะครับ จะเป็นตู้ซึ่งเป็นตัวแม่นะฮะที่จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปยังบ้านต่างๆนะครับปัญหาเวลาเกิด
อืม
ฝนตกหนักดินโคลนถล่มเนี่ยก็คือว่าปัญหาหลักเลยก็คือว่าไฟฟ้าดับ
ค่ะ อืม
อันที่สองระบบโทรศัพท์ล่มแน่นอน
ค่ะ ใช้ไม่ได้แน่ๆค่ะ
นะครับอันที่สามคือเสียงดังมากเตือนยังไงก็ไม่ได้ยินกัน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นระบบตัวนี้เนี่ย จะเหมือนกับเป็นตัวแม่ซึ่งเมื่อรับสัญญาณเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะระเบิดสัญญาณออกมา
อืม
เป็นสัญญาณไร้สาย
ค่ะ
มาที่ตัวลูก
ค่ะ เอ่อ เครื่อง เครื่องนั้นต้องติดไว้ที่ที่ไหนอะคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ใกล้นะฮะตัวใกล้กับตัวตัวบริเวณเซ็นเซอร์ที่เราติดกับภูเขามากที่สุด
ค่ะ อืม
นะฮะพยายามใกล้ให้มากที่สุดนะครับหรือ
ค่ะห่าง ห่างได้กี่เมตรคะแบบนี้
อ่าแล้วแต่ระวางแล้วแต่ระวางเลยครับนะฮะ
เราแล้วแต่เราจะวาง ค่ะ
หรือจะเอามาวางไว้กลางหมู่บ้านก็ได้แต่ว่าจริงๆไม่ไม่มีความสำคัญว่าจะต้องไว้ไว้ไว้ในกลางหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
เพราะว่าจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณไร้สายหมดแล้ว
อืม
นะครับเขาจะระเบิดสัญญาณออกมา เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าพอมีเตือนมาจากในป่าปุ๊บว่าแน่นอนอยู่แล้วน้ำมาปุ๊บก็จะระเบิดสัญญาณออก
ค่ะ อ๋อ พอเตือนมาจากพอเตือนจากในป่ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบยังไงคะ เป็นเสียงหรือว่าเป็นเป็นอ๋อเป็นคลื่นวิทยุแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเตือนมาแล้ว
เป็นคลื่นวิทยุ นะครับ อ่าคลื่นวิทยุมาที่ตัวนี้
ค่ะ
นะครับตัวนี้ตัวแม่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณนะฮะมาที่ตัวลูก
อืม ค่ะ
นะครับตัวลูกนี้น่าสนใจนะครับตัวลูกเนี่ย อ่าจะเราเรียกว่าเป็นกล่องเตือนภัยประจำบ้าน
อืมค่ะ
กล่องเตือนภัยดินถล่มประจำบ้าน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใช้ถ่านธรรมดาเนี่ยนะครับใช้ถ่านนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช้ถ่านแล้วก็จะเสียบไฟก็ได้จะใช้ถ่านก็ได้
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็ชาวบ้านแต่ละบ้านเนี่ยนะครับจะมีกล่องเนี่ยติดไว้ในบ้านได้เลย
คือไว้ทุกไว้ทุกบ้านเลยแบบนี้หรือเปล่าคะอ๋อค่ะ
ไว้ทุกบ้านเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกไฟดับไอ้นี่ก็ยังรับสัญญาณได้
ก็ยังใช้ได้อ่าค่ะ
ถ้าฝนตกเสียงไม่ได้ยินตัวนี้ดัง
อืม
ดังมากนะครับในการเตือนนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะติดอยู่ตามบ้านต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากจะมีกี่กี่หลัง
กี่จุดเท่านั้นเองค่ะ
นะกี่จุดเท่านั้นเองแล้วก็จากตัวนี้มาตัวนี้เนี่ยห่างได้มากกว่าห้าร้อยเมตร
อืมค่ะ
อาจจะถึงหนึ่งกิโลก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ จากจุดกำเนิดที่จะมีการส่งสัญญาณคลื่นวิทยุมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้เวลานานไหมคะ กว่าเขาจะส่งสัญญาณมาถึง
อ่าไม่นานครับไม่นานครับ
กว่าเราจะรู้ ไม่นานเลยใช่ไหมคะ
ไม่นานครับเราดีไซน์ไว้น่าจะน้อยกว่าน้อยกว่าครึ่งนาที
ค่ะ ครึ่งนาที
ครับน้อยกว่าครึ่งนาที
อืม
สัญญาณที่ว่าเนี่ยจากจากตัว
ค่ะอ่าค่ะ
ตัววัดโซ่ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ย เรายังมีเครื่องวัดน้ำฝน
อ๋อค่ะ
นะฮะก็คือเครื่องวัดน้ำฝนอ่าคือตัวนี้นะครับนะฮะซึ่งตัวตัวจริงๆก็คือตัวนี้นะฮะเครื่องวัดน้ำฝน
ค่ะ
นะเครื่องวัดน้ำฝนตัวนี้เนี่ยนะครับนะฮะซึ่ง
อืม
อ่า เราสามารถจะเอาเครื่องวัดน้ำฝนเนี่ยไปไว้ในพื้นที่ซึ่งเป็นภูเขาได้
ค่ะ อืม
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างบนภูเขากับบนหมู่บ้านที่หมู่บ้าน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ยจะอยู่คู่กับระบบโซ่หรือว่าจะอยู่แยกกันก็ได้แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นกำเนิด
อืม อ๋อ ค่ะ
นะฮะไม่ว่า
คือจะต้องพร้อมทั้งสองอย่างต้องพร้อมกันไหมคะ หรือว่าอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดใช่ไหมคะ
อย่างหนึ่งอย่างใดครับ แต่ว่ามันจะมีลำดับของความสำคัญ
ค่ะ
คือถ้าตัวนี้
อ่า
ถ้าตัวนี้กระตุ้นปุ๊บ ชาวบ้านต้องหนีเลย
อืม
เพราะมาแน่ๆแล้ว
ค่ะ อันนี้เหมือนกับว่าสิ้นสุดแล้วใช่ไหมคะ
มาแน่ๆสิ้นสุดแล้ว
คืออันนั้นถ้าเกิดสมมติมีน้ำเยอะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเป็นการเตือนระดับหนึ่ง
นี่ ใช่ใช่
อ๋อ แต่ถ้าเกิดมาโซ่ขาดแล้วเนี่ยเหมือนว่าควรจะรีบต้องไปแล้วเพราะว่าขนาดโซ่ยังเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ใช่ครับใช่ครับคือคือโซ่เนี่ยมีระดับเดียวคือหนี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนตัวนี้เนี่ยอาจจะมีสามระดับก็คืออ้าวเฝ้าระวังเตรียมอพยพแล้วก็อพยพ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะเพราะเป็นน้ำฝนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ลักษณะของตัวที่จะที่จะจับนะฮะสัญญาณเนี่ยก็จะมีทั้งฝนมีทั้งการเคลื่อนที่ของมวลดินนะครับสมมุติว่าผมจะจำลองให้ว่ามาแล้ว
ค่ะ อ่า อ่า
นะฮะตัวใดตัวหนึ่งนะฮะบอกว่าอันตรายแล้ว
ค่ะ คือส่งมาจากทางนู้นแล้วจากต้นกำเนิดแล้วนะคะ
ตรงมาแล้ว ไม่เกินครึ่งนาทีวิ่งเข้ามาปุ๊บนะฮะ
อ่าค่ะ
ตัวแม่นะครับก็จะรับสัญญาณ
อืม
แล้วก็ร้องขึ้น
ตัวแม่เขาจะรับสัญญาณแล้วจะต้อง คือมันจะดังขึ้นมาเองเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ตัวตัวแม่ดังปุ๊บเนี่ย ตัวแม่ดังปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะระเบิดสัญญาณออก
ค่ะ
เรานึกภาพเหมือน Wi-Fi อะครับ
อ่าฮะค่ะก็จะกระจายออกไป
เหมือนสัญญาณ Wi-Fi เลยครับเขาจะกระจายออกไป
อืม
ตามตามกล่องที่อยู่ตามบ้านต่างๆนะครับนะตามกล่องที่อยู่ตามบ้านต่างๆนะซึ่งตามบ้านก็จะร้องขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆไม่ได้ดังแค่นี้นะคะ <laughs> จริงๆจริงๆแล้วดังมากนะคะ
ดังกว่านี้
เพราะว่าอันนี้เราก็แบบ
เดี๋ยว ลองดูก็ได้ฮะอ่า
ปิดไว้นะคะอันนี้ลองทดสอบเสียงดูเฉยๆนะคะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ถ้าเกิดโอ้โห
อ่า <laughs> ดัง
จะดังมากซึ่งอันนี้ก็จะกลบเสียงเรื่องของดินเรื่องของกิ่งมงกิ่งไม้ฝนอะไรเงี้ยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ดังครับ ฝน อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ทันทีที่ได้ยินแบบนี้แล้วกระบวนการต่อไปจะยังไงคะ
อ่าเอ่ออย่างที่ผมเรียนครับขึ้นขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจับจากตัวนี้ มันจะร้องจังหวะเดียวเลยครับคือร้องอย่างเมื่อกี้นี้
อ่า อ๋อค่ะ
ทีเดียวเลยแล้วก็หนีถ้าจับจากตัวนี้ถ้าฝนอยู่ในระดับของการเตือนภัย
อืม ค่ะ
ในเริ่มต้นมันจะร้องแค่เป็นติดติดติดเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ก็คือจะไม่ใช่เสียงแบบเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นออกจะเบาๆนิดนึง
นะฮะ เบาก่อนแล้วก็พอฝนตกหนักขึ้นมันก็จะถี่ขึ้นแล้วก็ดังขึ้นแล้วพอพอเรียกว่าถึงเกณฑ์วิกฤตแน่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จะร้องดังอย่างเมื่อกี้นี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัวนี้ก็จะมีรูปแบบแบบหนึ่งในการเตือนแล้วก็แบบนี้ก็แบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กล่องกล่องตัวนี้นะครับต้องขอเรียนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเราพัฒนาเพื่อที่จะถวายทางมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ค่ะ
นะครับนะฮะซึ่งซึ่งก็ได้ได้ทำเสร็จสิ้นเป็นต้นแบบแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทดลองนะครับเอาไปทำการติดตั้งในพื้นที่จริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ เราทำในเบื้องต้นสักประมาณสักกี่ตัวคะอาจารย์คะ หรือว่าขึ้นอยู่ความต้องการแบบไหนคะ
คือคือสองตัวนี้คือต้นแบบเลย
ค่ะ ต้นแบบเลยอ่าฮะ
นะครับนะเสร็จปุ๊บเนี่ย เนื่องจากว่าราคาต้นแบบยังสูงอยู่
อืม
นะฮะผมพยายามที่จะติดต่อกับทางทางหน่วยที่ผลิตคือคือแน่นอนในความคิดเนี่ยมาจากเรานะแล้วก็วิจัยนะแต่พวกสิ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์พวกนี้เราก็ต้องไปจ้างเขาอยู่ดีเพื่อในการทำเราก็กำลังพยายามที่จะไปลดราคาอะไรที่มันแพง
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
ให้มันลงมาเหลือจริงๆความฝันผมเลยเนี่ยกล่องละประมาณพันสองพันพอแล้ว
ค่ะ
นะพอที่ทางทางหน่วยงานราชการเนี่ยจะซื้อหรือแม้กระทั่งชาวบ้านเอง
สามารถซื้อเองได้ใช่ไหมคะ
ซื้อเองได้ใส่ถ่านธรรมดาใช่ใช่
ในหมู่บ้านในชุมชนอะไรแบบนี้ก็ได้ เอ๊ะ แต่ว่าชาวบ้านจะทำลำบากไหมคะ เขาจะไปขึงสลิงแบบนี้ <chuckles> แบบที่อาจารย์เคยทำคงอาจจะยากไหมคะ
อ๋อถ้า ถ้าถ้าระบบสลิงนะครับนะฮะแล้วก็ระบบพวกน้ำฝนระบบพวกนี้ไม่ไม่ต้องทำอันนี้คงจะต้องเป็นหน่วยที่เกี่ยวข้องไปทำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะแต่ว่ากล่องพวกนี้ก็ซื้อไปเป็นกล่องเลยหรือหน่วยราชการก็ซื้อเป็นกล่องแล้วก็วางไว้ตามบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องสอดคล้องกันใช่ไหมคะ ถึงจะมีเครื่องรับแบบนี้ไม่มีเครื่องส่งมันก็อาจจะช่วยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับนะฮะก็คือต้องต้องต้องสอดคล้องกันก็มีต้องมีตัวหลักและตัวแม่แล้วก็มีตัวลูก
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วนี่คือระบบเดียวกันนะตัวแม่แล้วก็ตัวลูกส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยแล้วแต่เราละ
อืม
ว่าเราจะเลือกแบบไหนแบบนี้แบบนี้หรือมีเซ็นเซอร์ประเภทอื่นก็ใช้ได้
ค่ะ
นะครับ
ตัวเซ็นเซอร์จำเป็นต้องมีสองอย่างไหมคะ หรือว่าควรจะอย่างหนึ่งอย่างใดก็พอ
จริงๆ
หรือว่ายังไง
ต้องต้องเรียนตรงๆว่า
ค่ะ
ระบบเตือนภัยที่ปัจจุบันยังเชื่อถือได้มากที่สุดเนี่ยก็คือเครื่องวัดน้ำฝน
ค่ะ อืม เหรอคะ
ทั้งๆที่มันเป็นการเตือนภัยทางอ้อม
ค่ะ
ใช่มันอ้อมอ้อมมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
อาศัยฝนดูไปแล้วก็มีอยู่ แค่ที่
ใช่
จุดเดียวเองเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ยังดีคือหมายถึงว่ายังยังยังเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพที่ดีถ้าฝนเกินค่าสถิติที่เราเคยจับมาค่าหนึ่งมันก็อันตรายมาก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็การวัดน้ำฝนเนี่ยมันจะครอบคลุมพื้นที่ก้อนเมฆหรือพื้นที่ที่ฝนจะตกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะฮะถ้าไอตัวนี้ก็คือหนึ่งร่องน้ำ
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่เราวัดเราวัดการไหลของมวลดินเนี่ยนะฮะก็หนึ่งร่องน้ำถ้าผมวัดความชื้นก็ได้แค่จุดนั้นจุดเดียวของดิน
อาค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ไม่ไม่ครบถ้วนแต่ตัวนี้ยังดีที่สุดอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วการที่เราจะไปติดในจุดที่มีน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มก็ต้องนั้น
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยไม่มีหมู่บ้านของชาวบ้านอยู่แล้ว การจะเข้าไปติดตั้งตรงนั้น การดูแลรักษาคุณภาพที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีที่สุดเลยครับนะฮะจริงๆแล้วระบบทั้งหมดเนี้ย
ค่ะ
จะต้องดูแลรักษาโดยคนในพื้นที่เอง
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราออกแบบระบบพวกนี้ให้ดูแลรักษาอย่างง่าย
อืม
คือง่ายมาก
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นระบบระบบพวกนี้นะครับนะอาจจะแค่ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มัน
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็ระบบพวกนี้เนี่ยนะฮะที่เป็นตัวลูกหรือตัวแม่เนี่ยมันก็มีแบตเตอรี่ประจำมันอยู่แล้ว นะฮะถ้าไฟถ้าไฟมันจะหมดมันก็จะเตือนออกมาเราก็เปลี่ยนแบตแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อยู่ได้นานไหมคะ แบตเตอรี่ที่
อ่าจริงๆถ้าถ้ามันไม่ถูกกระตุ้นนะฮะ
ใส่ไว้แบบนี้ ค่ะ
มันก็อยู่ได้นาน
ค่ะ
นะถ้ามันเริ่มถูกกระตุ้นมีไซเรนร้องอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะมันก็จะมันก็จะพลังงานมันก็จะลดลง
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่ว่ามันถูกใช้แค่ไหน
แล้วการเสื่อมคุณภาพของแบตเตอรี่บางทีอาจจะเกิดเหตุแล้วแบตเตอรี่เสื่อมแบบนี้มีไหมคะ
เปลี่ยนได้ครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆแล้วอย่างอย่างตรงนี้นะครับผมเสียบปลั๊ก นะแต่จริงๆแล้วปลั๊กเดียวกันเนี่ยผมเอาแบตเตอรี่แพ็คเอามาเสียบเนี่ยก็จบแล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ทำได้เหมือนกันหรือ เราจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้
ค่ะ
นะในการให้ไฟสำหรับตัวแม่
ค่ะ
นะครับนะหรือตัวลูกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ
อืม ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์คงต้องมา อธิบายเพิ่มเติมสำหรับโซลาร์เซลล์นะคะว่าเขาทำงานกันยังไงแล้วก็จุดไหนที่เราควรจะไปติดตั้งผลที่เราจะได้รับมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันค่ะ
ครับ ครับ ครับ